ผู้หญิงที่มีเลือดตอนมีเพศสัมพันธ์คือผู้หญิงไม่เคยใช่ไหมคะ
เราเรามามองใหม่ถ้าผู้หญิงคนนั้นเคยแต่คนที่มีกระทำมันใหญ่เกินไปมีเลือดออกไหม แสดงว่ามันใช้ไม่ได้ลูกกรณีนั้นนะเพราะฉะนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีรักข้ามชาติเยอะใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับรักข้ามเผ่าพันธุ์เยอะใช่ไหมครับ เออถ้าเราเป็นผู้หญิงไทยตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเจอนิโกตัวขนาดอย่างนี้เข้า เอ๊ะไอ้คำถามคือว่าเรามันสู้ได้ไหม ได้ตอนที่ลูกออกมาหัวขนาดนี้ยังออกได้เลย เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยช่องทางมันยังเป็นสาวอยู่ใช่ไหมครับ มันยังไม่เคยมีอะไรเบิกทางใหญ่ๆใช่ไหมครับอ่า เพราะฉะนั้นที่ลูกถามอ่ะถูกต้องการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกของผู้หญิงนั้นนะครับถ้าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนอาจจะมีเลือดออกได้ แต่ถึงไม่มีเลือดออกก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะเคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเพราะว่าพวกน้องๆผู้หญิงกระโดดโลดเต้นกันบ้างหรือเปล่า เออเล่นพละกีฬาหัวหกก้นกวิดกันหรือเปล่า เออแล้วน้องๆเชื่อไหมว่าไอ้คำที่เราเรียกว่าเยื่อพรหมจารีเนาะมันบางนิดเดียวมันไม่ได้เสริมใยเหล็กเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นตีลังกากระโดดไปกระโดดมาก็ขาดแล้วลูก ขาดแล้วลูกเพราะฉะนั้นการมีเลือดออกก็ไม่ได้หมายความว่าจะบริสุทธิ์การไม่มีเลือดออกก็ไม่ได้หมายความว่าจะเคยผ่านมาแล้วเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนั้นไม่ต้องสนใจรักกันดีกว่าและมีเมื่อถึงเวลายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งมีจริงไหม อ่าง่ายกว่าเยอะ
รักคืออะไร